ต่อคิวกันมารออยู่อย่างแรกเลยคือเกมผีที่น่ากลัวที่สุดใน Roblox
The Mimic
ก็คือ The Mimic นะที่
The Momok
ผมคิดอยู่ว่าจะ cast ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วก็
มันคือ The Mimic
มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรเลยนะสำหรับเขาวงกตของมันเนี่ยโคตรซับซ้อน
ใช่ มันคือ The Mimic
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าผมจะทำเป็นแบบแอนิเมชันที่สวยขึ้นแบบ re-animation ของเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันคือเมฆข้าวสาร
แต่ว่าผมลองทำแล้วมันดูแย่เกินไปครับผมก็เลยคิดว่า
แล้ว
ผมจะลองทำเป็นแบบมังงะดูนะ
มังงะ มังงะ
แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะย่อเนื้อหาลงหรือว่าจะเพิ่มเนื้อหาขึ้นมาอีกนิดนึงก็ไม่แน่ใจนะ ผมจะลองทำเป็นแบบมังงะดูเผื่อจะอ่านได้
ตา
เผื่อท่านผู้ชมจะ
ตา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 
มียศที่มันว่ามันดีกว่า
แวงกี้ กินเวลาเป็นคลิปไม่น่าพอแล้วนะ
เงียบๆไป
<laughs>
โอ้มันน่าจะกินเวลากว่านี้มีเยอะเลยเอาไม่ว่าเรามาเข้าเรื่องกัน วันนี้ เห็นเสื้อก็น่าจะรู้แล้วนะว่ายิ้มมันโดนแมงมุมกัดมานะซุปเปอร์ยิ้มคนนี้โดนแมงมุมกัดมา แล้วซุปเปอร์ยิ้มคนนี้ก็จะกลายเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ดูนี่
มันสามารถที่จะยิงใหญ่
เฮวอต นี่อามูกูส
เฮ้ย รู้วิธีด้วย
อามูกูส
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนี่นะดูผมนี่นะ
อามูกูส
ผมก็เพิ่งค้นพบ มันเป็นไอเนี่ย
อามูกูส
มันเป็นความลับเล็กๆน้อยๆในเกมนี้นะซึ่งผมค้นพบแล้วก็บอกน้องแล้วน้องมันก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะฉะนั้นช่างหัวมัน แล้วมาดูพร้อมๆกันครับพิมพ์ว่า sus ใน
ใช่
chat box แล้วคุณจะ ปัก
คุณจะปัก
เราเสกน้ำยาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ลูกชิ้นลอย
บินไปเนี่ยที่กันสายแด
ไอเดี๋ยวผิดพลาด
ใช่เลยล่ะ
เปล่าแป๊บนึง เผลอทำน้ำยาไอ้นี่เฉยเลยโอเคขอทำน้ำยาร่อนแป๊บ
อยากแจกจ่ายให้กับทุกคนมากเลยแต่มัน200 Robux เลยอะแต่ไม่เอาแล้วกัน
แจกจ่ายอะไรอ่ะ
น้ำยาสไปเดอร์แมน
นี่ไง นี่ไง
สไปเดอร์แมน
แค่40เพชรเองเนี่ย
ไม่เอาไม่ซื้อ
ของบอสมี50เพชรแล้วนะเพชรมันหามาจากฆ่าบอสไซคอบหรือไม่ก็ทำ quest แม่มดหรือ <laughs> ทำไงก็ไม่รู้นะ quest แม่มดอ่ะรู้ได้ว่า <laughs> รู้ได้
รู้แต่ว่า รู้แต่ว่า
รู้แต่ว่า ไอ้ quest พ่อมดอะใช้ ตาไซคอบไปคุยแล้วแค่นี้ แล้วก็จะได้เพชร
ผมว่าพยายามฟาร์มเพชรอยู่นะ เพราะว่า เห็นไหมเนี่ย มันมีนี่ starter bundle ซึ่ง
มินี่
คุ้มนะคุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็
กินดิ
ผมว่าจะซื้อ ไอ้พวก ingredient อันอื่นๆด้วยนะก็
งำ ว่าเป็นลูกชิ้นกลมๆแล้วก็เสียบลูกชิ้น
คือยังไม่อยากซื้อให้ทำเกียร์สักเท่าไหร่แต่ผมว่าผม
ฮะ
สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือซอสเบียดนะครับ หรือ God Ingredient นั่นเอง
โซสเบียด ทำไมเสียบลูกชิ้นไม่ได้วะ
มันเลยดีมากเลย มันแบบสามารถผสมยาได้แบบ
อัลติเมท
ดีมากอ่ะ บอสแจกจ่ายสไปเดอร์แมน
แจกจ่าย
กินแล้วจะได้กลายเป็นสบาย
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
ไป แมน
อะ
ไอ้น้ำแมน
สไป
และอีกอย่างผมมีอะไรจะโชว์
ข้ามีแขนกลพิเศษเนาะ
จำเจ้าน้ำยานิรนามครั้งที่แล้วได้ไหมตอนนี้ผมได้ชื่อมาแล้ว เพราะฉะนั้นไว้ผมตั้งชื่อเจ้าน้ำยานี้ว่าเดท็อปซึ่งผมก็ทำมาแล้วเดท็อปนั่นเอง
น้ำยานี่ลืม
ดื่มเลยเดท็อป เดท็อปสไปเดอร์แมนไงสไปเดอร์แมนมันเดท็อปไปแล้ว แล้วแต่พุง
ฮะเหลือแต่พุง
แล้วแต่พุง
เหลือแต่พุง
โอ้เหลือแต่พุงไปแล้ว
เหลือแต่พุงกูอย่างชอบ
ไอเดี๋ยวแล้วใยมันยิงมาจากมือเนี่ยนะ โอ้โหโคตรอุบาทเลย มืออยู่ตรงนี้ยิงใยสุดตัวห้อยไปแล้ว
นี่ไงดีท็อปเอาจากตรงบ้านพ่อมดนะ เดี๋ยวพาไปดู
ไม่ว่าแต่บอยผสมสูตรเดท็อปอันนี้ไม่ได้หรอกนะ เดท็อปสุดเก่งแกร่งอันนี้
สูตร เกรงแกร่ง ดีท็อป ซิดดีท็อปเอาไว้แล้วเหรอ
บอสอยู่ไหนเอ้ยบอสอยู่นั่นเอง
เฮ้ยอย่าตามมาอย่า
เดท็อปมาแล้
ดีท็อปดีท็อปกดดีท็อป
ว เดท็อปเดท็อป พุงมาแล้วพุง
พุงมาแล้วพุง อย่ามาได้ไหม
โอ้โหตอนนี้อูด อูดปาก ไอ้อูด มันสร้างโลกใบนี้แล้วไงใครสน ไอ้นี่หิน
เห็น
มันคือsecret item อันใหม่ครับ ผมหยิบมัน
เฮ้ยที่นั่นเลย
แล้วเดี๋ยว <laughs> แล้วผมว่านะมันน่าจะอยู่ตรง แขนกูอยู่ไหนแล้วล่ะ ชิบหาย โอเคเอาเป็นว่า เอาดรินก่อน
พุง
เปรี้ยง
พุงมาแล้วพุง
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ ไม่รู้แต่ผมได้มาแล้วลิงกีโพชั่นนะ ดื่มนะครับ แล้วดื่มยังไงเนี่ย เอาแล้วกลายเป็นโอ้ยยูทูบเบอร์ที่โชคดีเข้ามาแล้วกูไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวอุบาทเกิน โอ้ เดท็อปครับจำชื่อมันไว้ดีๆครับเดท็อป
แต่ เดท็อปยาว
โอ้เดี๋ยวเดท็อปออกนอกลู่นอกทาง เดท็อปล่วงมานี่นี่
ดีท็อปล่วง
มาดูดิเดท็อปล่วงมาลอกโลกเลย
ไหน ว้ายเดท็อปตกแมป
เฮ้ยนี่มันรหัสลึกลับบางอย่างเลย
ผมก็สามารถลงไปได้ลูกได้เพียงผสมน้ำยานี่ ดูตามผมนะคะผสมและผสมไปพร้อมๆกันนะครับไป
ตรงนั้นเลยครับแล้วต้องไปที่ทะเลควาย
ผสมไปพร้อมๆกันใส่เงิน Robux แล้วก็กิ้งก่าอาคาเมเลียน ถั่วกับ
เอาทะเลควายไม่มีทางขึ้นเลย
<laughs> ปลาแค่นี้
ทะเลควาย
เราก็จะทะลุทุกอย่างได้แล้วครับนี่ดื่มดิ
เอาทะเลควายไม่นะทะเลควาย
มันก็จะกลายเป็นปุ๋ย <laughs> นี่ไงทะลุทุกอย่างได้
อีหลานก็จะกลายเป็นปุ๋ย
<laughs> เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่มันทะเลควายในตำนานก็ไม่รู้
<laughs>
เอ้า
แล้วก็ลงมาสำรวจเนี่ยนี่ไงลงมาสำรวจใต้เอ้ยเฮ้ยปิวเอาปิวตกช่อง
อะไรวะเนี่ย ไม่เจอแล้วทะเลควาย
เฮ้ยช่วยด้วยมันติดอยู่ช่องแคบเป็นละกา
มาดูนี่
ทะเลควาย
ติงเด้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 ง
พุงมันด้วยพุง
ลองจินตนาการว่ามีคนเดินอยู่ในทะเลทรายอยู่ดีๆพุงใครก็ไม่รู้ลอยขึ้นมา
พุง
มันยังเป็นภาพที่อุบาทเสียจริงนี่กันไร
พุงพุง
เฮ้ยเราเจอนักทำอุปกรณ์ที่เป็นพระเลย สวัสดีครับคุณพระทำอุปกรณ์
พระอุปกรณ์
เอาแล้วมันขี้มันตัวเองมาตรงนี้
ขี้เป็นตัวเองขี้เป็นตัว
พระทำอุปกรณ์คุณปราบผมไม่ได้หรอกนะถึงแม้คุณจะทำอุปกรณ์เป็นก็ตามนะแต่ผมมันยิ่งครับ สมุยสีนี่อุปกรณ์จะต้านทานไหว ผมคือพุงของเดท็อปผู้ยิ่งใหญ่
พุงที่ตบ
เอา เกมเลยโอ้โหยังอยู่
พุง
ผมนี่น่าสงสัยเหลือเกิน
แล้วพุง
ศพ
พุงมันแล้วพุง
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแขนกลับมาได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
พุง
โอ้เดท็อปมาใหม่ เดท็อปมา ไปเลยเดท็อป
ตลกพุงว่ะ
มาแล้วเดท็อปไง เดท็อปมาแล้วเดท็อปมาแล้วเดท็อปมาแล้ว
ตัดตัดตัดนะตัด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  เพลงอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้มด
เฮ้ย มัน แขนขาเดท็อป
ได้ถบแขนขา
เอาแล้วมาของคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะโอ้ย เอาว่าไปโอ้ย
เอา แขนขาที่ถบมันซี่เกินโอ้ยพุงตกพุง
เดี๋ยว
พุงเอาพุงหาย
เอาพุงมาอยู่นี่
เอาพุง
พุงก็ดีได้พุงก็ดีได้
อยู่เล่นพุงด้วย
ทำเป็นแบบคนตายอยู่ตรงนี้เนี่ยชิ้นส่วนกระจายเลย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
มาดูดิมาดูดิมีคดีฆาตกรรมบอสเนี่ยตัวกระจายเลย
ไหน เดี๋ยว
ใช่แล้วดูนะ
ไหน ฆาตกรรมลอย
โอ้ย
ฆาตกรรมลอย
ตลกโอ้โห
เห็นพุงแวบๆ
เอาแล้ว ชิ้นส่วนว่าหายไปหมดแล้ว แย่จังเลย
ดีถบพุงดีถบ
เราจะมาทำการนี่เลยแป๊บนึงนะท่านผู้ชมขอด้วยออกไป
ขอดีหน
เราจะโอ้โหนี่เลยครับผมได้สูตรนี้มาจาก
ู
อเมริกา
อามูกูด
อะโมตูให้เราผสมโกลเด้นคอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามุตุดไง
โอเค ช่างมันช่างมันโอเคช่างมันช่างมัน
โอเคโอเคท่านผู้ชมดูนะผมถ้าผมกินมาแล้วผมจะกลายเป็นสีทองใช่ไหม สไปเดอร์แมนทอง แต่ผมจะเอาไอ้นี่นะน้ำยาแบบเดิมเลยนะทำแบบเมื่อกี้เลยนะน้ำยาทองนะเดี๋ยวผม test ไม่ใช่ test นะผม
เจอนี่ไหมเจอนี่หรือไม่
น้ำยาทอง ไม่เอาน่าเกลียด นี่นะ test นะน้ำยาทองชัดเจนนะ อันนี้แดกให้มันเกะกะทุกหูทุกตาเลย ทำน้ำยาทองมาอีกแป๊บนึง reset ก่อน3 2 1กดไปที่หม้อครับแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นวุ๊บ
อูก้อนหิน เอาก้อนหินไปผสมเฮ้ย ก้อนหินไปผสมดีว่า ฮะ
ว้าวมันกลายเป็นสีทองโอ้สุดยอดไปเลยหม้อทองบอลหม้อทอง
หม้อทองเหรอ
สูตรที่ทำเรียนมาสำเร็จแล้วไงแถมมี
เฮ้ ย
100,000อันนี้ต้องเขียนไว้ตรงนี้ด้วยไง มีหม้อทอง
หม้อทองหม้อทอง
หม้อทองทำน้ำทองไงแล้วเราก็จะกลายเป็นทองทั้งหมดเลยทุกอย่างก็จะกลายเป็นทอง
เฮ้ยมา
ยกเว้นไอ้ลายสไปเดอร์แมนตรงนี้มันจะไม่กลายเป็นทอง
เดี๋ยวผมจะผสมยาทองเข้าไป มาเลยสูตรล่ำลืออย่างหนักไง ฮือ
สุดถอยเลย
ฮือสุดถอยซื้อเลยนะ
จมซัสมากเลยนะเพื่อน I'm sus
กินน้ำยานี้ สีทองเฮ้
Sus
ยผสม เฮ้ย เฮ้ย
มากนะมันไม่เลย
เฮ้ยมันกลายเป็นสีทอง
มันทานอสหน่อยเนี่ยมันม่วงไง
เฮ้ยมันกลายเป็นสีทอง
คิดไปเองหรือว่ามันตัวใหญ่ขึ้นวะ
มันม่วงอะ
เดี๋ยว มึงใจเย็นนะเพื่อน อย่ากินน้ำยาตัวใหญ่แล้วค่อยมาสู้นะ โอ้ไปแล้วนะ
มันไม่กินน้ำยาตัวใหญ่หรอก
มาสู้กันแบบลูกผู้ชอย
ลูกผู้ชอย มามัดม่วงมัดธโนด เย้อย่าต่อยนะ
มาเร็วบอส
โอเค
คิดมานานนะเนี่ยแต่ ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมตัดต่อยังใช้ไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นผมก็ยังนี่ได้อยู่
มา ถือส้มมาถือส้มอยู่
มานี่มา ส้มตุด
ส้มตุดนี่ต่อยส้มตุด
เอ้ยโดนไหม
ต่อยส้มตุดต่อยส้มตุดต่อยส้มตุด
ทำไมว่าต่อยไม่โดนอ่ะ
ต่อยส้มตุด
ต่อยซะตุดเนี่ยต่อยซะตุดต่อยซะตุดต่อยซะตุด
ต่อยส้มตุด เฮ้ย อย่า
ตายเว้ย
ไม่ตาย
ตาย เรามวยไปในครั้งนี้ เฮ้ย เอา อุ้ยมีสิวกระจายเต็มพื้นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย แล้วโปรแกรมมันเป็นอะไรเนี่ย ยาวเชียว นี่ไงหมอทองมาแล้วไอ้โบ๊ทมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อย่าเพิ่งไงเดี๋ยวถอยใหญ่ก่อนโอ้โหแล้วใครมันนอนตรงนี้
โอเค <laughs> ตัวใหญ่ โอ้ย
เมื่อกี้มันมีคนแปลงร่างไททันแล้วมาท้าทายผม นี่เนี่ยมันคิดว่ามันเป็นแค่ไททันโง่ๆแล้วมันจะกระจอกขนาดนั้นแล้วมันจะสู้ฉันได้งั้นเหรอ มาดวลกันมา มันอยู่ไหน ไททันยักษ์
ผสมหิน หิน
ไททันยักษ์สุดโหด
หินมีอะไรไหม
ที่ไม่มีใครสามารถฆ่าได้
หิน ฮะหินจะหิน จะหิน หิวจะหินจะหินกระหังหิน
ไม่มันเป็นยูทูบเบอร์ที่ เขาเอามาใส่เฉย
เอาเลยใครวะ
หินจะหินไม่เขาคือคนที่แบบ cast เกมนี้แล้วก็ผู้พัฒนาเกมเลยเอามาใส่
เหลือ
บางทีเขาอาจจะเอา skin ยิ้มนี่มาใส่นะหรือไม่ก็ skin 024
024
ตอนนี้ขอลองอะ
เฮ้ยเจ๊ต่อยเจ๊เขาต่อย เจ๊ต่อยเจ๊ต่อย เจ๊ใช้หมัดอย่างเดียวไม่ใช่นวมไงเจ๊ต่อยเจ๊ต่อย
ใส่เข้าไป มาเลยงำงำงำมาดื้อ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 
เจ๊ต่อยอุ้ยอุ้ย
ดื้อ ดื้อ
แล้วว่าต่อยบอลไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แล้ว
เออใช่
ว่าจะดูเลือดที่บอลยังไงเนี่ยขอซูมก่อน ฮึบปู ฮึบปรี
ต้องมาต่อยที่หัว ต่อยต่อยต่อยมาดิแน่จริงก็มา
ยาว เจ๊ต่อยเจ๊ต่อย
ที่หัวอยู่ตรงนี้
เจ๊ต่อยเจ๊ต่อยที่ไทยทอยต่อยอุ้ย เอ้ยไททันไททัน
มันคือไททัน
ต่อยต่อยต่อยแล้ว
ไททัน
ต่อยกระเด็น
ไททันมีพลังมือม่วงไงดูดิมือม่วงเลย
ถืออะไรอยู่วะเนี่ยถือส้ม
ไททันพลังเวทจะจับกินเจ้า ไททันพลังเวทเนี่ย
จับกินเจ้าจับกินเอ้าหาย
เฮ้ยมันมากเกินไปแล้วนะทำก็จะ
อะไร
ทำใจเย็น
คำเจน
นี่ลบไอ้พวกนี้ออกใส่ไอ้นี่เข้าไป
มาดิมาดิเจ๊พร้อมต่อย นาตา ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เจ๊ถอย
สิว สิว
ไอ้เจ๊ถอยเจ๊ถอยเจ๊ถอย
สิวสิว
สิ
สิว
วตายโอ้โห
สิวกัน
ไอ้เจ๊ถอยเวียน
เจ๊ถอยเจ๊ถอยวันป้ามึงดิ
กินก่อน
เจ๊ถอย เจ๊ถอย
เอานี่มา กิน มาเดี๋ยวยักษ์ผู้นี้จะจัดการเจ้าเอง
นี่เจ๊ถอยมีพลังวิเศ
มา
ษ ดื่ม
หมัดจะใหญ่ไปด้วยใช่ไหมโอเคโอเค บอสมาดิ
มาดิมาดิเจ๊ถอยมีพลังวิเศษนี่นี่นี่
รู้สึกไหมว่าเราบอสตัวใหญ่กว่าเฮ้ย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 อะไร
นี่ นี่ เจ๊ถอยเจ๊ถอย
เอา
เจ๊ถอยตาย
เดี๋ยวถอยแตกแน่เลยเอ้า
ไม่ไม่
เครื่อง เครื่อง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 มันต้องมีเคลียร์แล้วไงไอ้ถอยแตกไอ้เจ๊ถอยแตกตายต้องตาย
เคลียร์เจ๊ เอ้ยเจ
แกดูมันเจ๊ถอยแตกแกจะสู้ได้นะ
๊ เจ๊ถอยเตะ
ลองผสมหมัดมวยเข้ามาดิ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 แน่จริงก็มาแน่จริงก็มา บอส ป๊อตเอ้ยไอ้ป๊อตเอ้ย ไอ้ป๊อตเอ้ย
ใส่
ดื่ม
ใส่ได้ทำไม
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันคือหมัด
นี่หมัดได้ทำไม
นี่แต่ว่าหมัดที่มันแรงกว่าเยอะเลยเจอ
นี่ นี่ นี่ถอยถอย แตก แตกพร้อมกัน
ตายเลยจีแก้แค้น
หนีถอย
แป๊บนึงนะบอสที่ว่าขอทำอะไรบางอย่างก่อน
อะไรอ่ะ
มันคือสูตรลึกลับบอกไม่ได้นะเจ๊
หนุ่มหนุ่มน้ำน้ำ หนุ่มหนุ่มน้ำน้ำไง
อันดับแรกทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชมอย่าไปบอก
เอา
boss channal นะ
บอกแน่นอน
แล้วก็
ผสมกิ้งก่า
กิ้งก่ากับตัวเอง
กิ้ง
กิ้งก่ากับตัวเราเองแต่มีส่วนผสมลึกลับที่ผมไม่มีวันบอกแล้วมันก็จะกลายเป็น ไม่
โอ้ โอ้นักทำอุปกรณ์
นักทำอุปกรณ์ในตำนานส่งพลังทั้งหมดมาให้กับผมแล้วตอนนี้ มาเลย หมัดพิษ ของผมนักทำอุปกรณ์ในตำนานย่า
นักทำอุปกรณ์ในจำนวน
กลายเป็น นักทำอุปกรณ์ในตำนานต่อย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 ได้ไหมต่อยได้ไหม
เฮ้ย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 
นี่เราต้องเอาน้ำยานี้ให้เขากินแล้วมาสู้กัน
น้ำยามันลุก นี่ กิ้งแก่กับยาวใช่ไหม
กินอันนี้กินอันนี้เดี๋ยวนี้ กิน
กิน
ต่อยแก
ก้ามปูเหรอ
สู้มันมาสู้
ต่อยมันสู้กันไงมันสู้กัน
ต่อยยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
หยิบไม้ไผ่มาเลยเนี่ย
หยิบไม้ไผ่มาต่อสู้แกคิดว่านินจาจะชนะกันหรือ
นินจาบ้านแปรเอ้ยน้ำยาเลยเนี่ย
แล้วมันจะสู้กันชาติไหน ชนะวะเนี่ย แป๊บนึงนะ
เย็นระเบิดเลยอ่ะเท่าแก่น้อยระเบิด
เอาน้ำยานี้ไปดิ
น้ำยาอะไรอ่ะ
มันมาที่บ้านก็ดิ ยังมีน้ำยาสุดดีเลยให้เว้ย
น้ำยาอะไรอ่ะ
ไม่ดื่มเลยบอสดื่มเลย ดื่มไปดื่ม
ไปเดอร์แมน
แล้วมันก็จะโดนต่อยยังไงล่ะ แล้วก็จะกลายเป็นทอยแตก ไอเวน
ต่อย
บอสครับบอส boss channal ป๊อตมากๆครับ
วัด
กินแล้วตายพร้อมไฟแตกมันเสียง
ผมไฟแตก
เร็วกิน
ไหน
กินอีกรอบหนึ่งถ้าแกไม่กินแกก็จะเจอชะตากรรมที่โคตรอนาถเลย
ต่อยต่อย
สู้กันแบบลูกผู้ชายและห้าม reset ตัวละคร
เอ้ย
ถ้าแกจะแพ้นะแกนะมันกระจอก ถอย <laughs> ถอยกระจาย
เฮ้ ย
ถอยกระจอยถอยกระจาย เดี๋ยวใกล้ปิดคลิปแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวใกล้ปิดคลิปแล้วนะท่านผู้ชมปิดคลิปด้วยกันหมัดสู้หมัด โอเคเดี๋ยวขอไปส่วนผสมก่อน
มัด ตัว
เอาแล้วนะท่านผู้ชม
โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ
แค่นี้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคลิปยาวแล้วไม่ได้ตัดแต่ก็ครับมันมีปัญหานิดหน่อยนะก็
ใช่
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ก็
subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
ปิดฉากกันไปด้วยปกคลิปสไปได้ยิ้มจ้าสไปได้ยิ้มสไปได้ยิ้ม
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยไม่ให้พลาดที่ใหม่ๆเลยนะครับ
สไปได้ยิ้มสไป ได้ยิ้ม สไปได้ยิ้ม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
กระโดด
เฮ้ย มาไหน
สไปเดอร์ยิ้มสไปเดอร์ยิ้ม
สไปดี้
สไปเดอร์ยิ้ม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 
ไม่มีดีท็อปให้บ้างเลย
สไปเดอร์ยิ้มสไปเดอร์ยิ้มสไปเดอร์ยิ้ม
สไปดี้ยิ้มไหลอะไรนะ
แค่นี้แหละ เอาละครับท่านผู้ชมก็บาย
อุ้ยไบร ไปแล้ว